ตอนช่างออกไปห้องก็เหมือนจะเสร็จนะ แต่พอเปิดประตูเข้าไปฝุ่นจับทุกซอกทุกมุมเลย หลังจากที่รีโนเวทเสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่ผู้เช่าจะเข้าอยู่ค่ะ ในห้องก็ยังมีคราบฝุ่นปูนแห้งแล้วก็สีตกพื้นเยอะมากเลยลี่ก็ไม่เข้าใจนะ
ค่ะ
ตอนที่ช่างทาสีไม่มีอะไรมารองหรอ เห็นมีรอยสีหยดติดเต็มพื้นกระเบื้องเยอะมากเลยค่ะ เอาจริงๆนะ บางจุดแห้งจนแขนขูดเท่าไหร่ก็ขูดไม่ออก เราไม่ได้โกรธใครแต่พอรู้สึกเห็นแล้วเหนื่อยนะ เพราะมันคือห้องที่เราตั้งใจรีโนเวททั้งที่อยากให้มันเนี้ยบแต่สุดท้ายกลับต้องมาเช็ดเองทีละหยดวันนี้ก็มีทีมงานมาช่วยกันทำความสะอาด
วัน
51 ห้องก่อนที่ลูกค้าจะเข้าอยู่เดือนหน้านะคะลี่ก็บอกให้พนักงานเคลียร์ขยะออกแล้วก็ปัดกวาดเช็ดฝุ่นให้สะอาดแล้วก็จัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ทั้งหมด 51 ห้องก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันเลยนะ ก็มีช่างมาถามลีนะคะ ว่าเป็นเจ้าของแล้วทำไมต้องมานั่งทำไมถึงไม่สั่งลูกน้องทำแล้วนั่งในออฟฟิศนั่งสบายๆในห้องคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะอพาร์ตเมนต์เป็นของของเราเราก็ต้องคอยเช็คคอยตรวจสอบแล้วก็ทำกับพนักงานในช่วงแรกไปเราถึงจะพบปัญหาต่างๆ
ทำเอง แอร์ ค่ะ ก่อน
ด้วยตาเราเอง เราก็จะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดพอเราวางระบบและจัดวางคนให้เรียบร้อย
ค่ะ
เราค่อยไปทำในส่วนที่เราถนัดค่ะ